สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีฟุตบอลลีกให้ติดตามหลายคู่ด้วยกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะเราไปดูบรรยากาศความพร้อมก่อนที่จะมีการถ่ายทอดสดหนูน้อยจ้าวเวหาสนามพิเศษนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเพิ่งจะมีการแข่งขันในประเภทบินสวยงามบินได้นะคะแล้วก็ได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะคะติดตามรายงานสดจากคุณวิริยะตนุกุลกิจค่ะ คุณวิริยะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ โดยบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ห้างสรรพสินค้าเซียร์รังสิตนะครับ ตอนนี้นักกีฬาทุกคนนั้นอยู่ในช่วงพักเครื่องนะครับ ก่อนที่จะทำการแข่งขันรอบชิงในช่วงเวลา 14 นาฬิกา แต่ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็มีการแข่งขันรอบตัดเชือกของการแข่งขันประเภทสวยงามบินได้ ซึ่งผู้ที่ชนะเข้าชิงในปีนี้นะครับจะเป็นเครื่องบินแบบช้างพระนเรศวรเจอกับคชรักษ์ปักษาครับ โดยตั้งแต่ช่วงเช้านะครับนักกีฬาก็ลงฝึกซ้อมตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดเลยครับทั้งประเภทเครื่องบินบังคับแบบ 2 ช่องสัญญาณกับ 4 ช่องสัญญาณ รวมถึงโดรนบังคับถ่ายภาพทางอากาศนะครับ โดยทุกทีมเน้นการซ้อมบินวัดทิศทางที่จะหักเลี้ยวในพื้นที่แคบ ด้วยเพดานบินที่ไม่สูงมากนักครับ จากนั้นนะครับเป็นการแข่งขันรอบตัดเชือกของประเภทสวยงามบินได้ที่ปีนี้นะครับนักกีฬาทุกทีมต้องสร้างเครื่องบินเป็นรูปช้าง แต่ต้องบินให้ได้ในเวลา 2 นาที แล้วนำคะแนนที่บินได้นะครับมาบวกกับคะแนนความสวยงาม ส่วนใหญ่ก็นำโฟมมาตัดนะครับและสร้างเครื่องบินตามจินตนาการ เช่น ช้างก้านกล้วย ช้างเอราวัณช้างพลายแก้ว แต่ว่าเมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงนะครับ เครื่องบินแบบคชลักษณ์ปักษาของทีมโรงเรียนเซนต์แอนโทนีจากจังหวัดฉะเชิงเทราที่เป็นช้างสีชมพูนะครับทำคะแนนได้ 124 คะแนนนะครับผ่านเข้าชิงชนะเลิศ กับเครื่องบินเจ้าพระยาปราบหงสาวดีที่จำลองแบบจากช้างศึกพระนเรศวรของทีมมัธยมวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับที่บินทำคะแนนได้ 123 คะแนนครับ
เป็นช้างเจ้าพระยาปราบหงสาวดีครับ เป็นช้างที่ใช้ในการทำศึกสงคราม ของพระนเรศวรครับผม
แน่นอนเวลาขึ้นบินยากไหม
ยากครับผม
มันต้องระวังอะไรบ้างครับ
อุปสรรคครับเพราะว่าสนามแข่งมันเล็กครับ แล้วก็อาการเลี้ยวของพวกเราแล้วแต่สถานการณ์ครับว่าจะแก้ยังไงครับ
ก็วันนี้ถือว่าแข่งขันเป็นสนามใหญ่ด้วยนะคะสำหรับหนูน้อยจ้าวเวหาสนามเนี้ยถือว่ายากมาก เพราะว่าที่มันแคบมากค่ะ จริงๆ น้องๆ แต่ละคนที่ใช้เทคนิคเยอะมากในการแข่งขันแต่ละประเภท นอกจากที่น้องๆ จะควักกลเม็ดเด็ด ๆ มาให้ได้ชมแล้ว วันนี้เรามีแจกโดรนด้วยนะคะ โดรนที่แจกเนี่ยสามารถถ่ายได้ในระดับ 4K ก็คือคุณภาพภาพนี่ชัดมากๆ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวมาดูกติกากันนะครับว่าจะแจกกันยังไงนะครับ ส่วนการแข่งขันวันนี้จะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทั้ง 8 ประเภทเลยนะครับ เริ่มจากการแข่งขันบินลอดบ่วงต่อด้วยบินทิ้งสัมภาระไล่ไปจนถึงประเภทสุดท้ายนะครับคือโดรนรุ่น4ใบพัดขนาดเล็กกับโดรนถ่ายภาพทางอากาศThaiPBS ครับถ่ายทอดสดเวลา 14:05 น.เป็นต้นไปเหมือนเช่นเคยนะครับ และนี่นะครับคือโดรนนะครับขนาดเล็กที่เราจะใช้แจกอันนี้มี 10 รางวัลแต่ว่าสนามนี้ครับเนื่องจากชิงถ้วยพระราชทานถึง 8 ใบเรามีโดรนขนาดยักษ์นะครับนี่ครับลำนี้ครับนี่คือโดรนขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือโดรนที่ใช้ถ่ายภาพทางอากาศนะครับติดกล้องความคมชัดระดับ 4K นะครับอยากได้ใช่ไหมครับอยากได้นะครับต้องไปตอบคำถามนะครับที่ Facebook ที่ชื่อว่าไฮไลท์ถ่ายทอดสดกีฬาจาก ThaiPBS นะครับย้ำอีกครั้งไฮไลท์ถ่ายทอดสดกีฬาจากทาง ThaiPBS นะครับและที่สำคัญคือสามารถตอบคำถามได้ถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะครับและจะมีการประกาศผลนะครับในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับว่าใครจะได้โดน 10 รางวัลและก็โดนขนาดยักษ์อีก 1 รางวัลถ้าเป็นอย่างนี้คุณซาซินีก็อยากได้ก็เฝ้าหน้าจอนะครับและรอตอบคำถามนะครับและนี่คือบรรยากาศจากเซียรังสิตในการแข่งขันหนูน้อยจ้าวเวหานัดพิเศษครับ
ขอบคุณคุณวิริยะนะคะ อยากได้ค่ะ แต่ว่าคำถามอย่ายากนะ กลัวตอบไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ